ครับสวัสดีครับ วันนี้มาส่งเครื่องตัดหญ้านะครับ มากีต้า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับ ตัวนี้ส่งไป ให้นางสาวจันจิลาพงมานะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะแถมอุปกรณ์นะครับ ชุดประแจนะครับ ใบมีด สายสะพายนะครับ แถมไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกนะครับ ตัวมากีต้านะครับ จริงๆแล้วมันคือบริษัทเดียวกับโรบินนะครับ รหัสเดียวกัน สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ รหัสเดียวกันทั้งหมดอะไรใช้แทนกันได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของมากีต้ามันจะเป็นสีเขียวนะครับโรบินก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นรหัสเดียวกันทั้งหมดอะไรใช้แทนกันบริษัทเดียวกันนะครับ ตัวนี้คาบูแท้มิคุนินะครับฟอยไฟแท้อิเคดะ เสื้อสูบก็ยังเป็นของแท้ไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ ในส่วนของเชือกสตาร์ทเราเปลี่ยนให้ใหม่กันเหนียวนะครับ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ก้านตัดนะครับ แต่อุปกรณ์ที่ชำรุดนะครับ ฝา ประกับแฮนด์นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ มันน็อตมันขาดคา เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังเน้นของเดิมทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่ทำคลิป เมื่อวานนะครับ ถังเปลี่ยนให้ใหม่ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนการจัดส่งนะครับ ก็ตัวนี้จะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ ก็เปิดน้ำมันนะครับ ดึงโช้คก็ใช้เหมือน โรบินทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อติดแล้วเอาโช้คใน คืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยละกัน นะครับ นะเดินเบาได้ดีนะครับ ก็ตัวนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ให้คุณจันจิลานะครับ ก็อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าเคยใช้โรบินนะครับ ก็อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่ง มันคือบริษัทเดียวกันตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ อะไรใช้ตัวเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ